สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมเพชรโชคมาแล้วครับ สวัสดีครับผม เบิงเบิงเบิงนี่ไง นี่ไง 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 เพิ่นได้พระ เพิ่นได้พระ เกิดวันอังคาร แต่เอาพระของเอ๋ยมาใส่จะเอามาใส่ เนาะ ขอแม่ลูก ขอแม่ ขอแม่เลย โอ้พูดพูด อย่าเดี๋ยวโดนตาตัวเองเดี๋ยวโดนตาตัวเองนะ เพชรโชคมาแล้วครับ เฮ้ย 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 ดื้อขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย คุณพระท่านนอนอยู่ โอ้ยเฮ้ย แม่ก็ง่วง กลางเว้นทำงานบ่ลูก แม่ไปเฮ็ดงานกลางเว้นกลางคืนมามาเลี้ยงลูก เมื่อยเมื่อยสิเว้าให้ฟัง มีเอื้อยเพิ่นสองคนยังบ่เมื่อยเท่าเพิ่น อันนี้อะ อันนี้แม่เฒ่าแล้ว โอ้นั่งให้ดีนั่งให้ดี นั่งดีครับ นั่งให้ดีน่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เอาไปเก็บไปเร็วเอาไปเก็บ ไม่ใช่ของเล่นนะลูก ของพี่นุ่น เก็บไว้ให้พี่นุ่นเร็ว เก็บพี่นุ่นนะ เดี๋ยวพี่นุ่นมาวัน มาวันอาทิตย์ให้พี่นุ่นไปใส่เอาพี่นุ่นไปใส่เนาะ เอ้ย เสือหมดแล้วลูก เป็นจังซี่ อากาศเมืองไทยฮ้อนจังซี่บ่ลูก วายง่วงนอน เน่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 มันเจ็บนะ มันเจ็บนะ เบิ่ง เบิ่งว่าพัดลมพัดเพิ่นพัดหัวเพิ่นแวนแวนแวนอยู่ <laughs> อุ้ยนั่น นั่น เจ็บไหม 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 อุ้ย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  น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม จิ้ม สามสิโดน นั่งอยู่ท่าเดียว เก่งเติบอยู่มื้อนี้ถ้าได้ของเล่น อุ้ย อยากถึกตาเด้พอหน่อยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย หนูเจ็บ มันเจ็บลูก ไม่เอา ไม่เอา เบิ่งแก้ม แก้ม เขาบอกว่าคือแม่คืออย่าบอก หึ คืออยู่ แม่หน้าสด อืม เจ็บโชคแม่เจ็บนะลูกแหว่งนะ แหม ทิ้งอือ นี่ไง นี่อยู่นี่ อยู่นี่ เห็นไหมโอ้ดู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 สิทิมตัวลงนอนกับทิมเลย นั่นดูดูใครอะเด้อ อะดูใคร อ่ะผมเข้านอนก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายผมเข้านอนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ ไปไปนอนละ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 